ก่อนไปดูคลิปกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube Channel นะครับ พบกับช่อง Biker Touring กันอีกแล้ว วันนี้รถของผมก็ได้เวลาเปลี่ยนยางแล้วนะครับ ซึ่งยางเดิมที่ผมใช้มาเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ตอนนี้ก็ได้เสื่อมสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้เวลาการขับขี่เดินทางเนี่ย การเข้าโค้ง การใช้ความเร็ว จะรู้สึกได้เลยว่าตัวรถไม่มีความมั่นคงนะครับ ซึ่งผมจะต้องทำการเปลี่ยนยางนะครับ และผมจะไปเปลี่ยนยางที่ไหนนั้นตามไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนสายไหมกันแล้วนะฮะ ร้านที่ผมจะมาเปลี่ยนยางในวันนี้ก็คือร้านโชพาวนะครับ สาขาสายไหมนะฮะ โอเค ปึ๊บ อ่าถึงแล้วนะฮะ ต่อด้านหน้า สวัสดีครับ อ่า เปลี่ยนยางเดียโบครับ อ๋อ ฟรีจุ๊บข้องอด้วย อ๋อ เออ เอาเป็น เก้าสิบ องศาสีแดงครับ
ตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นเปลี่ยนยางแถมฟรีจุกลมนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆเลย ใครหาอยู่ลองมาดูนะครับ หลังจากเลือกสีแล้วก็แบบของจุกลมแล้ว
อ่าอยู่หน้าร้านครับผม
ผมก็ทำการส่งมอบกุญแจรถเพื่อให้พนักงานเอารถไปเปลี่ยนยางให้นะฮะ
ได้ครับ อ่า ใช่ครับผม ครับ นี่ฮะบริการดีมากนะโชว์พาวสาขาสายไหม อันนี้เขา มีสายดักเฮลด้วยนะฮะ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องโซ่สเตอร์ มีปลอกแฮนด์ มีกล่องน้ำมันเครื่องด้วยนะฮะ นี่มาดูยางดีกว่านี่ยางที่เราจะเปลี่ยนนะฮะ จะเป็น นี่ตัวนี้นะฮะ Pirelli Diablo Scooter นะฮะ นี่ให้เป็นยางหลังนะร้อยสี่สิบเป็นยางหลัง ใช้สำหรับยาง Pirelli นะฮะร้านโชว์พาวก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะฮะ สำหรับใครที่สนใจ อันนี้เป็น Angel Scooter นะฮะ สวยมาก อันนี้เหมาะกับถนนลื่นนะ โห นี่ครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ใช้โซ่สเตอร์นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าแหล่มาก นะ สวยมากๆเลยตัวนี้ เป็น โซ่ของ ดี ไอ ดี สี่สิบหก ของ Rossi Model นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัว Limited ฮะ สวยมากฮะ ใครหาอยู่มาดูได้น่าจะมีกล่องเดียวนะ โซ่ ดี ไอ ดี นี่เป็นผ้าเบรกนะฮะ แบตเตอรี่ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องส่วนนี้นะฮะ
และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในการมาร้านโชว์พาวในครั้งนี้ก็คือเครื่องดื่มฟรีทั้งหมดนะครับ และสำหรับลูกค้าที่นำรถมา service กับทางร้านนะครับ ตรงจุดบริเวณนั่งรอนะครับ ก็จะเป็นห้องกระจกแบบนี้นะฮะ ซึ่งเราก็จะสามารถมองเห็นการทำงานของช่างได้ด้วยนะครับ สำหรับยางที่ผมเลือกใช้ในครั้งนี้ก็คือ Pirelli Diablo Scooter นะครับ ซึ่งยางตัวนี้เหมาะกับการขี่ทั้งในเมืองหรือการออกทัวร์ท่องเที่ยวนะครับ เพราะตัวโครงสร้างยางถูกพัฒนาเพื่อให้มีพื้นที่สัมผัสและความมั่นคงในขณะทำความเร็ว ลายดอกยางยังออกแบบเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในทุกๆวัน และทำให้ยางมีอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ เวลาเปลี่ยนยางทุกครั้งเราจะต้องทำการถ่วงล้อด้วยนะครับ เพื่อเช็คความเสถียรของตัวล้อ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วก็ถึงขั้นตอนการประกอบกลับ ซึ่งช่างก็จะใช้ปากกา marker mark บริเวณหัวน็อตทุกตัวที่ถอดออกมา เพื่อเช็คการขันน็อตและการคลายตัวของน็อตนะครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับผมกับการเปลี่ยนยาง ก็สำหรับใครที่กำลังจะเปลี่ยนยางนะครับ แนะนำร้านนี้นะฮะ โชพาวสาขาสายไหมนะเพื่อนๆ บริการดี ดีมาก service ดีมาก อันนี้นะครับผมเป็นยางที่เราเลือก ก็จะเป็นตัว Diablo Scooter นะครับ ราคาไม่แรงด้วย <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ชอบยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ